สวัสดีครับผมวิชัยโชติปริเวศกุลนะครับผู้บัญชาการเรือนจำกลางคลองเปรมครับเป้าหมายของเราเนี่ยของเรือนจำกลางคลองเปรมก็คือผู้ต้องขังต้องปลอดโควิด -19 เนี่ย 100% เพราะนั้นในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยเราก็จะพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายตรงนี้มีส่วนเกี่ยวข้องหลักๆเนี่ย3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่1ก็คือบุคลากรหรือว่าคนที่มันอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับบุคคลแรกก็คือผู้คุมซึ่งเป็นตัวสำคัญเลยที่จะทำให้ผู้ต้องขังเราปลอดยาเสพติด2เนี่ยก็คือผู้ต้องขังด้วยกันเอง แล้วก็3ก็คือญาติผู้ต้องขังตอนนี้มาตรการต่างๆที่เราทำกับบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับเรือนจำเนี่ยในส่วนของผู้คุมเนี่ยเราก็จะมีการป้องกันโดยการที่จะสร้างความตระหนักให้กับผู้คุมของเราว่าโควิด -19 นั้นเป็นเรื่องที่เสี่ยงและเป็นเรื่องที่น่ากลัวน่าอันตรายเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่ถ้าผู้คุมเราติดมาเนี่ยโอกาสที่จะไปติดกับผู้ต้องขังก็มีจำนวนมากเพราะนั้นเราจึงเฝ้าระวังผู้คุมเราค่อนข้างจะดีโดยการวัดไข้ผู้คุมเราก่อนเข้าปฏิบัติงานหน้าที่ในเรือนจำทุกคนนะครับมีเจลล้างมือมีแมสให้กับผู้คุมในการปฏิบัติหน้าที่รวมทั้งเราจะให้ผู้คุมของเรานั้นได้พยายามที่จะเฝ้าอาการของตัวเองด้วยว่ามีอาการดังต่อไปนี้ไหมเช่นเป็นหวัดนะครับไอหรือว่ามีไข้นะครับแล้วก็พยายามที่จะให้สร้างความรับผิดชอบร่วมกันโดยการแจ้งอาการต่างๆที่ปรากฏให้กับเจ้าหน้าที่หรือว่าระดับผู้บัญชาได้ทราบในส่วนของญาติผู้ต้องขังขณะนี้เรามีการประกาศงดเยี่ยมไม่ให้เยี่ยมตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนามาแล้วนะครับแต่ว่าเราก็มีให้ญาติผู้ต้องขังเนี่ยได้มีโอกาสได้รับรู้ความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังด้วยบริการในเรื่องของการเยี่ยมญาติผ่านแอปพลิเคชัน LINE ซึ่งขณะนี้ก็ได้เริ่มดำเนินการแล้วตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนนะครับโดยญาติเนี่ยสามารถที่จะจองและก็เยี่ยมตามเวลาและวันที่กำหนดได้นะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีการที่จะให้ญาติฝากเงินผ่าน KTB ออนไลน์ซึ่งเป็นระบบเราได้พัฒนาและดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับรวมทั้งเรื่องการเขียนจดหมายและก็การส่งข้อความผ่านไลน์เพื่อจะให้ผู้ต้องขังสามารถจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารความเป็นอยู่นะครับของญาติและของผู้ต้องขังด้วยสิ่งหนึ่งที่เราตระหนักก็คือเรื่องของการจะติดเชื้อโควิดโดยผ่านช่องทางจดหมายเนี่ยนะครับวันนี้ทางเรือนจำกลางคลองเปรมก็ได้มีการที่จะจัดงบประมาณส่วนหนึ่งในการซื้อตู้อบจดหมายนะครับรวมทั้งการที่จะใช้จดหมายที่มาถึงผู้ต้องขังทุกคนนั้นเราจะให้ในแต่ละแดนเนี่ยนะครับได้ตากแดดไว้เป็นเวลาประมาณ6ชั่วโมงนะครับเพื่อจะฆ่าเชื้อโควิดก่อนที่จะถึงมือของผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำคราวนี้ในส่วนผู้ต้องขังด้วยกันเองเนี่ยซึ่งก็จะเป็นเหตุสำคัญเลยที่จะทำให้เรา ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายคือผู้ต้องขังปลอดโควิดได้ก็คือเรามีมาตรการต่างๆในการกักตัวผู้ต้องขังที่เข้าใหม่ผู้ต้องขังที่กลับจากศาลผู้ต้องขังที่ออกไปรักษาตัวภายนอกเรือนจำและกลับเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 14 วันซึ่งเราใช้แดน 7 ของเราทั้งแดนเนี่ยนะครับเป็นแดนในการกักตัวผู้ต้องขังที่เข้าใหม่เรามีการ big cleaning พื้นที่ของเราเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างน้อยๆนะครับสัปดาห์หนึ่งครั้งเราก็จะมีการใช้น้ำยาพ่นสำหรับที่จะฆ่าเชื้อในแดนต่างๆที่เรามีอยู่โดยเฉพาะในแดนที่เป็นแดนกักตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่มีการทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆภายในเรือนจำเช่นประตูลูกบิดนะครับโต๊ะเก้าอี้ทานอาหารของผู้ต้องขังนะครับรวมทั้งในห้องเรือนนอนต่างๆที่เราสามารถที่จะทำความสะอาดได้นะครับนอกจากนั้นเรายังมีการประชาสัมพันธ์สร้างความตระหนักและการไม่ตระหนกสำหรับเจ้าหน้าที่ของเราเองเรามีการนำเรื่องของ Social Distancing มาใช้กับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับการที่จะให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยได้ใส่แมสอย่างตลอดเวลานะครับรวมทั้งเราก็พยายามที่จะจัดหาวัสดุอุปกรณ์สำหรับป้องกันตัวของเจ้าหน้าที่ของเราด้วยเช่นชุด PPE ใช้ Face Shield ในการที่จะเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ต้องขังที่เข้าใหม่ก็ดีนอกจากนั้นเราก็ยังมีการใช้บุคลากรที่สำคัญในด้านสาธารณสุขซึ่งเรามีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำเรือนจำนี่นะครับกว่า 300 คนเนี่ยในการที่จะให้ความรู้และนำเอาความรู้เหล่านั้นไปบริหารจัดการเพื่อจะให้เราสามารถผ่านวิกฤตการณ์เรื่องโควิด -19 ในเรือนจำให้ได้อย่าง 100%
ครับในส่วนของการทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยปลอดเชื้อไวรัสโควิด 100% เนี่ยในส่วนการดำเนินงานเราก็มีการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการของเรา นอกจากนั้นยังได้มีการตั้งศูนย์อำนวยการและติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับซึ่งจะขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการและคณะทำงานอยู่ 2 ชุดด้วยกันนะครับซึ่งก็จะปรากฏตามคำสั่งของเรือนจำกลางคลองเปรมลงวันที่ 1 เมษายน 2561 ครับซึ่งมีทั้งผู้บัญชาการผู้อำนวยการส่วนนะครับแล้วก็ชุดที่ทำงานจริงๆก็จะเป็นคณะทำงานประจำศูนย์นะครับซึ่งก็จะมีเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเรื่องการป้องกันโดยตรงนะครับก็จะมีทางสถานพยาบาลทางพยาบาลแล้วก็มีเจ้าที่ที่มีความรู้ในด้านสาธารณสุขเข้ามาเป็นคณะทำงานประจำศูนย์ครับ
ก็นี่เป็นกระบวนการในการทำงานในการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 ของเรือนจำกลางคลองเปรมครับ